สวัสดีครับบ่าวบอยขอกราบสวัสดีพี่น้อง FC ของบ่าวบอยแดนดินถิ่นอีสานครับแล้วก็ขอกราบสวัสดีพี่น้อง FC ของพี่เฮาดิน แล้วก็น้องเมย์น้องไอเจนาที่อีสานพะเลาะครับผม มื้อนี้บ่าวบอยนะครับมาเลาะดงผู้เดียวครับ น้องเมฆก็อยู่กับคุณยายนะครับ แล้วก็พี่เฮาดินเพิ่นไปเบิ่งพอนะครับ ไปเบิ่งพอแล้วก็ไป ถามเกี่ยวกับแบบว่าจังได๋ล่ะพี่น้อง เพราะว่าหมอเพิ่นสิขอเบอร์โทรไว้นะครับ เพราะว่าเพิ่นบ่ให้ญาตินะครับ เข้าไปเยี่ยมเลยนะครับ ก็เข้าไปแค่แวบๆบางเทื่อเพิ่นก็ บ่ให้เข้าไปเลยนะครับบ่ให้เข้าไปเลย เพิ่นบ่ให้ญาติเฝ้าเลยนะครับ ญาตินี่บ่ได้เฝ้าเลยเพราะว่าหมอเพิ่นรับผิดชอบหมดเลยนะครับ เพิ่นสิเอาแค่เบอร์โทรไว้มีอีหยังนะครับ เพิ่นบอกว่าเพิ่นสิโทรหาญาติเองนะครับ เพิ่นสิดูแลเองนะครับผมพี่น้อง พอเพิ่นอยู่ตึกผู้ป่วยนะครับ ตึกผู้ป่วยหนักนะครับ ตึก8ชั้น4ครับผมพี่น้องจังใดก็ขอบคุณพี่น้อง FC ครับขอบคุณ FC ทุกหม่องทุกบ่อนครับที่เป็นกำลังใจถามไถ่ถึงอาการของคุณพ่อครับแล้วก็ขอขอบคุณนะครับพี่น้องที่เข้ามารับชมเป็นกำลัง ใจให้ลูกหลานนะครับกระท่อมน้อยสามหลังเด้อครับผมพี่น้อง พอได้เฮ็ดคลิปพอได้หาได้สิพอได้จุนเจือพอได้ ดูแลกันไปครับผมพี่น้องครับจังใดก็ฝากติดตามฝากรับชมเป็นกำลังใจให้ลูกให้หลานนี่เด้อครับเดี๋ยวมาลุ้นนำกันครับผมสิโชคสิหมานบ่ครับพี่น้องครับ ครับผม มาเบิ่งขี้เก่ามื้อวานนี่ครับผมพี่น้อง เห็ดปวกดอกหนึ่งครับ ปวกขอดอครับ ครับผม อีกดอกหนึ่งครับผม เพิ่นบ่ออกเลยครับผมพี่น้อง สงสัยเพิ่นออกแค่ส่ำนั้นพอนะครับ ผมพี่น้อง ดอกหนึ่งครับ บ่าวบอยเคลียร์ลมปางงางครับ <laughs> เดี๋ยวเบิ่งนำกันนี่ครับ เห็ดหน้าวัวครับพี่น้อง โอ้ ดอกแบบใหญ่เลยครับ เห็ดหน้าวัว เห็ดหน้าวัวจ้า ครับผมพี่น้อง เห็ดมันปูครับ เห็ดมันปูเหลืองใหญ่ครับ พี่น้อง ดอกแบบงามนะครับ พี่น้อง ดอกนี้ครับผมพี่น้อง ดอกนี้ฝนตกใส่ครับ แต่ดอกมันงามครับผม ดอกงามแล้วก็หนานำครับผม พุ้นนะครับ อีกดอกหนึ่งครับ ครับผมพี่น้อง แบบหนาเลยครับ พุ้นนะครับ ล้างออกง่ายครับผม เพราะว่าเพิ่นบ่เป็น กีบใต้กีบดอกเพิ่นยังเป็นแผ่นนะครับ เพิ่นล้างออกง่ายครับ เห็ดแนวนี้ครับ ฮอยแมงกินดอกเพิ่นครับผม กุ่นหมดครับ มันครับผมพี่น้องครับ ดอกสวยๆเลยครับพี่ครับ เอาไปก็มีแต่คุณยายเพิ่นเอาไปหมกนะครับ พอได้กินครับผมพี่น้อง มันครับผมพี่น้อง โอ้ ฝนตกใส่ครับ ตาเสียดายแฮง ไคแน่แต่เพิ่นเป็นแผ่นไผแผ่นมันนะครับ เห็ดเพิ่นล้างง่ายนะครับ เพิ่นบ่มีเส้นใต้กีบดอกเพิ่นนะครับ ก็ล้างแกงๆน้ำออกครับ โอ้ <laughs> เห็ดกอครับพี่น้องครับ หนึ่งดอกสวยๆ โอ้พี่น้อง เห็ดปวก <laughs> พ้อดอกเดียวครับพี่น้องครับ โอ้ย พี่น้องเอ้ย เอาเสียมเข้ามาในดงนำก็ไปลืมเสียมถิ่มไว้ไสบุครับ เออเลยอีหลีครับผมพี่น้อง คิดหลาย มีแต่แนวคิด โอ้ย ครับผม ย่างมาไกลเติบพี่น้อง โอ้ จะแม่นออกหน่อยเนาะ อีพ่อเอ้ย โอ้ย จะแม่นอึดแม่นอยาก แฮงอึดแฮงอยากพี่น้องเอ้ย มาเลยครับ ดอกเห็ด ตาที่โตน ตาที่โตนพี่น้อง ดอกนี้ใหญ่อยู่ครับ โอ้ เห็ดปวกฟานครับพี่น้อง เห็ดปวกแดง ได้สี่ดอกครับ ครับผม พี่น้องครับ พ้อเห็ดปวกหม่องละสามดอก สี่ดอกครับผมพี่น้อง เกิดแฮงครับ มั่ง ดอกน้อยๆ หนึ่งครับ อีกดอกหนึ่งครับ นี่ครับผม นี่ครับ ดอกหนึ่ง สองดอกครับ หนึ่งดอก สองดอก สามดอกครับผมพี่น้อง โอ้ คือบ่ออกหลายๆ แน่ขะหน่อย เดี๋ยวมาเก็บนำกันครับผม น้อยก็เอาครับผมพี่น้อง โอ้ เอาบ่ได้จ่อยครับผม นี่ เห็ดปวกฟานครับ ดอกมันบ่ค่อยสมบูรณ์ครับพี่น้อง โอ้ ออกเป็นหมู่ใหญ่ๆ เนาะครับผม นี่ครับ ดอกนึงครับ สามสี่ดอกครับผม เห็ดมันปูใหญ่ครับพี่น้อง ดอกงามๆ ครับ ดอกนึงครับผม ของแซ่บหาเก็บหาเล็มเอาครับพี่น้อง <laughs> มึงเนี่ยครับผมพี่น้อง ดอกหนาและใหญ่ แล้วก็หอมนำครับผมพี่น้อง
งามๆ ครับพี่น้องครับ มาเลาะเบิ่งเห็ดมันปูสีชมพูครับพี่น้องครับ เพราะว่าไปผัดมื้อวานนี่แซ่บแฮงครับ นะครับ คิดอยากอีกครับผมพี่น้อง พี่น้องผม ดอกพวมเป็นเข็มเลยครับ ล้างง่ายๆ ฝนบ่ตกใส่เพิ่นครับผม อึ๊บ ครับ เก็บไปผัดตื่มกันครับผมพี่น้องครับ โอ้ ขาใหญ่ๆ เลยครับ พี่น้องปาดดินออกไปพร้อมครับผม ค่อยๆ เก็บค่อยเล็มไปครับผมพี่น้อง มาเอาเห็ดนำลูกไปหมกเด้อครับแม่ครับ เห็ดดอกงามๆครับผม เบิ่งแหน่ครับผมพี่น้อง แบบหนาเลยครับผมพี่น้อง จักหน่อยก็บ่าวบอยก็สิออกเมือแล้วครับ เอาพอได้อยากได้กินครับ แล้วก็บ่าวบอยออกไปก็สิไปเฮ็ดเวียกต่อครับอยู่นาครับ ครับผม
ครับผมพี่น้องครับ บ่าวบอยก็ได้เห็ดพอได้หมกอยู่ครับผมพี่น้องครับ เห็ดมันปูใหญ่ครับ แล้วก็เห็ดมันปูสีชมพู แล้วก็เห็ดมันปูเหลืองครับ เห็ดมันปูใหญ่นะครับ แล้วก็เห็ดปวก ประมาณ 10 กว่าดอกนี่แหละครับผมพี่น้องๆ ขอบคุณพี่น้องที่ติดตามรับชมและให้กำลังใจเด้อครับผมพี่น้องครับ จั่งใดก็ฝากลูกฝากหลานไว้นำเด้อครับ บ่าวบอย แดนดินถิ่นอีสาน พี่หัวดินถิ่นอีสาน น้องเมฆ น้องไอ เจนาทีอีสานพะเลาะครับผม สำหรับคลิปนี้บ่าวบอยก็ขอเอาไว้ส่ำนี้ซะก่อนครับผมพี่น้องครับ เป็นกำลังใจให้ลูกให้หลาน กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามไว้เพื่อสิบ่พลาดคลิปใหม่ๆนี้เด้อครับผม บ้านหลังน้อยๆ กระท่อมน้อยสามหลังนะครับผม บ่าวบอย แดนดินถิ่นอีสาน แล้วก็พี่หัวดินถิ่นอีสาน น้องเมฆ น้องไอ เจนาทีอีสานพะเลาะนะครับผม ช่วงนี้ก็สิยากแน่นะครับ เพราะว่าพ่อเพิ่นก็บ่สำบายนะครับ ก็เปลี่ยนสลับสับเปลี่ยนกันไปนะครับ แต่ว่าก็โรงพยาบาลเพิ่นก็บ่ให้ญาติเฝ้านะครับ ลูกหลานกับเพิ่นก็บ่ให้เฝ้าเลยนะครับผมพี่น้อง เพราะว่าเพิ่นให้ซื้อแค่แพมเพิร์สแล้วก็อุปกรณ์อิหยังต่างๆนะครับ ที่หมอเพิ่นสั่งนะครับ เพิ่นบ่ให้ลูกหลานนอนเฝ้าเลยนะครับผม พยาบาลแล้วหมอเพิ่นบอกว่า ถ้ามีเหตุสุดวิสัยหรือจำเป็นเพิ่นสิโทรหาลูกหาหลานเองนะครับผมพี่น้อง ก็บ่แม่นว่าลูกหลานนี่บ่อยากไปดูแลพ่อ บ่อยากไปเฝ้าพ่อเด้ครับผม แต่ว่าก็ไปก็เพิ่นก็ไล่ออกมานะครับ เพิ่นบ่ให้เข้าเลยนะครับ ต้องหาวิธีทางนะ ตั๋วเข้า ขนาดตั๋วเข้าก็ยังบ่ให้เข้าครับผมพี่น้อง พี่หัวดินเพิ่นว่านะครับ ถ้าบ่ได้ไปเซ็นอิหยังมื้อนี้เพิ่นก็บ่ให้เข้าเลยนะครับผมพี่น้อง ขอบคุณพี่น้องที่ติดตามรับชมและถามไถ่ถึงอาการของคุณพ่อครับ ขอให้พี่น้องอยู่ดีมีแฮง ร่ำรวย สุขภาพแข็งแรง สุผู้สุคนครับผม พบพ้อกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ